ความทุกข์จึงเกิดจากความหวังนั่นแหละ ถ้าพวกท่านไม่หวังลองดูซิวันนี้นะนั่งอยู่เฉยๆนี่ ไม่หวังให้ใครจะมาชมเราไม่หวังให้ใครจะต้องมาดีกับเราไม่หวังให้ทำดีกับใครแล้วเขาจะต้องมาชมเราว่าเราดีเนี่ยโอ้ใจเนี่ยมันอิสระคืออย่างนี้ ถ้าเรายังหวังอยากได้นั่นอยากได้นี่ทำดีก็เพื่ออยากได้คำชมทำดีก็เพื่ออยากได้บุญทำดีก็เพื่ออยากได้ไปสวรรค์มันก็เลยพาไป จิตที่มันไม่หยุดนั่นนะมันก็พาไป เกิดในสถานที่ที่เราคาดหวังไว้นะทำสิ่งใดย่อมได้รับสิ่งนั้น เกิดจากความหวังนี่แหละจำไว้ว่า เพื่อนว่าเมื่อเข้าไปเจอต้นตอของมันก็จะเจอว่าไอ้ความหวังก็คือตัณหาก็คือยาง มันเป็นยางเกาะอยู่ในใจพวกเรานั่นแหละ บางคนก็เกาะอยู่ในใจลึกๆเป็นความทุกข์ที่อยู่ในใจ ฝังมานานแล้วตั้งแต่เป็นเด็กเกิดขึ้นมาก็ไม่ได้รับความ ดูแลไม่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีไม่ได้รับการเอาใจใส่บางทีก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจไอ้ความทุกข์นี่นะฝังอยู่ในหัวใจ ทีนี้มันออกไม่ได้ดิพอโตขึ้นมาก็ต้องการที่จะบังคับให้เขาเป็นอย่างนั้นบังคับให้เขาเป็นอย่างนี้หรือบางทีก็น้อยเนื้อต่ำใจว่าคนอื่นไม่รักเราคนอื่นไม่เห็นใจเราคนอื่นไม่ดูแลเราเนี่ย มันถูกฝังมาตั้งแต่เป็นเด็ก ไอ้สิ่งนี้ออกยากเพื่อนว่ามันคือความทุกข์ทุกข์ที่อยู่ในใจนั่นนะ ทีนี้เราจะทำยังไงเราก็พิจารณาลงมันว่าอาการที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าดีไม่ว่าชั่ว ไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์มันเป็นเพียงอาการเกิดแล้วก็ดับไปไม่มีความเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวตนเป็นบุคคลเป็นสิ่งของ เกิดมาแล้วเขาบอกเขาไปรวมมันมันก็แล้วไปเพิ่นว่าก็อยู่กับมันโดยบ่คาดหวังโดยบ่ตั้งเอา ใจมันก็เป็นกลางขึ้นมาถ้าใจไม่เป็นกลางแล้วอยู่ไหนก็ทุกข์อยู่บ้านก็ทุกข์อยู่วัดก็ทุกข์อยู่กับเพื่อนก็ทุกข์กับเพื่อน ไปอยู่กับหมาก็ทุกข์กับหมาอยู่กับใครก็ทุกข์หมด เพราะว่ามันหลงอารมณ์ มันไม่เห็นอารมณ์อารมณ์เกิดขึ้นมันไม่รู้ทันมันก็ไหลไปเป็นอารมณ์ ดังนั้นอาการของจิตนี่แท้จริงก็เป็นแต่เพียงธรรมชาติเฉยๆว่ารู้แล้วมันก็ดับรู้แล้วมันก็ดับ มีแต่ธรรมชาติที่มันเกิดเองดับเองท่านเรียกว่าสังขารปรุงแต่งหรืออวิชชา คือความหลงว่ามีความเป็นเราในความคิดในความรู้สึกในอารมณ์อาตมาพูดเสมอว่าถ้ารู้ทันความคิดอารมณ์ความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ดับหมดนะเวลาก็ไม่มีวันเดือนปีก็ไม่มีผู้หญิงผู้ชายก็ไม่มีสุขทุกข์ก็ไม่มีดีชั่วก็ไม่มีคำว่าไม่มีนี่หมายถึงว่าไม่ปรุงแต่งไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นแต่เราละชั่วทำดีทำจิตใจให้ขาวรอบหรือทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเป็นปัจฉิมโอวาทนะ เป็นโอวาทครั้งสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้ไว้นะ ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทพึงทำจิตใจให้ขาวรอบพึงทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสละชั่วทำดีนะเพิ่นว่านะ